กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง
เอาละค่ะเข้าสู่ช่วงเวลากฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครองต่อเลยนะคะคุณผู้ฟังคะปัจจุบันนี้การเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยนะคะคือถ้าเราไม่มีรถส่วนตัว ก็ต้องพึ่งพารถโดยสารสาธารณะหรือว่ารถเมล์นะซึ่งก็ถือว่าเป็นพาหนะที่มีความสำคัญแล้วก็ตอบโจทย์ในการให้บริการกับพี่น้องประชาชนอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเอาเข้าจริงก็คือแหมรถเมล์เนี่ยเข้าถึงง่ายสะดวกราคาก็ไม่สูงจนเกินไปแล้วก็มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเป็นถนนสายหลักที่เขามีรถเมล์รถโดยสารสาธารณะวิ่งหลายๆสายเนี่ยนะคะอันนี้ก็น่าจะยิ่งเป็นผลดีต่อพี่น้องประชาชนเพราะว่าทำให้มีทางเลือกในการเดินทางเพิ่มมากขึ้นสำหรับคดีปกครองที่วิทยากรจะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนี่ยนะคะประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะก็คือว่าถ้าหากว่ารัฐ อนุมัติให้ผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะวิ่งให้บริการในเส้นทางเดียวกันหลายๆเจ้า จนทำให้ผู้ประกอบการบางรายอาจจะได้รับผลกระทบเรื่องรายได้และเมื่อการปรับปรุงเส้นทางการเดินรถ เป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะแต่ส่งผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจของเอกชนแบบนี้การชั่งน้ำหนักระหว่างประโยชน์สาธารณะกับประโยชน์ของเอกชนในคดีนี้จะมีบทสรุปอย่างไรน่าสนใจนะคะต้องมาติดตามกันละค่ะวันนี้เราจะพูดคุยกับคุณธัญรดีฟูกลิ่นวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองนะคะเดี๋ยวคุณธัญรดีเล่ารายละเอียดให้ได้ฟังกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุนันท์สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะคุณธัญรดีค่ะอันดับแรกเนี่ยอยากจะขอเรียนถามว่าเรื่องการกำหนดเส้นทางการเดินรถโดยสารสาธารณะเนี่ยนะคะเป็นอำนาจของหน่วยงานไหนเหรอคะ
อ๋ออันนี้ต้องขอเรียนคุณสุนันท์แล้วก็คุณผู้ฟังอย่างนี้นะคะว่าพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพ.ศ. 2522 นะคะได้กำหนดไว้เลยค่ะว่าให้คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางค่ะมีอำนาจและก็หน้าที่ในการกำหนดเส้นทางค่ะแล้วก็จำนวนผู้ประกอบการขนส่งแล้วก็จำนวนรถสำหรับการขนส่งประจำทางในเขตกรุงเทพมหานครหรือว่าระหว่างจังหวัดแล้วก็ระหว่างประเทศด้วยค่ะ โดยมีการกำหนดย่อยลงไปอีกนะคะว่าให้คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกประจำจังหวัดค่ะมีอำนาจและก็หน้าที่ภายในเขตของจังหวัดค่ะในการกำหนดเส้นทางแล้วก็จำนวนผู้ประกอบการขนส่งแล้วก็จำนวนรถนะคะที่ใช้สำหรับการขนส่งประจำทางค่ะรวมถึงการกำหนดอัตราค่าขนส่งและก็ค่าบริการอย่างอื่นในการขนส่งด้วยค่ะโดยกรณีนี้นะคะจะต้องได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางก่อนค่ะจึงจะใช้บังคับได้ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะในการออกใบอนุญาตประกอบการขนส่งประจำทางเนี่ยก็จะมีนายทะเบียนเป็นผู้ควบคุมอีกชั้นหนึ่งค่ะโดยนายทะเบียนเนี่ยก็จะกำหนดเงื่อนไขของการเดินทางไว้ในใบอนุญาตค่ะว่าจำนวนรถที่จะต้องใช้ในการประกอบการขนส่งตามเส้นทางเนี่ยจะต้องใช้รถอะไรนะคะแล้วก็สิทธิ์ในรถที่จะใช้เนี่ยจะต้องเป็นของผู้ใดค่ะแล้วก็เส้นทางที่ใช้ในการประกอบการขนส่งอัตราค่าขนส่งแล้วก็ค่าบริการอย่างอื่นในการขนส่งด้วยค่ะรวมถึงการกำหนดสถานที่หยุดและก็จอดเพื่อขนถ่ายคนสัตว์หรือสิ่งของด้วยค่ะและในกรณีนี้นะคะผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งประจำทางค่ะไม่สามารถที่จะให้บุคคลอื่นนะคะใช้รถที่ได้รับอนุญาตทำการขนส่งเนี่ยนอกเส้นทางหรือว่านอกท้องที่ที่ได้รับอนุญาตไว้เลยค่ะเว้นแต่จะได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากนายทะเบียนค่ะหรือผู้ซึ่งนายทะเบียนเนี่ยมอบหมายให้ตามหลักเกณฑ์นะคะ
ค่ะ แล้วสำหรับคดีที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยเรื่องเป็นยังไงล่ะคะถึงต้องไปยื่นฟ้องกันถึงศาลปกครอง
ค่ะในสำหรับคดีนี้นะคะผู้ฟ้องคดีเนี่ยที่นำคดีมาฟ้องต่อศาลเนี่ยก็เป็นบุคคลหนึ่งค่ะที่ได้รับใบอนุญาตประกอบการรถโดยสารประจำทางค่ะโดยกรณีนี้นะคะเป็นเส้นทางในหมวด 4 ค่ะวิ่งสายพระนครศรีอยุธยาถึงวังน้อยค่ะโดยกำหนดเส้นทางการเดินรถไว้เลยนะคะว่าให้วิ่งไปตามถนนโรจนะค่ะแล้วก็ตัดผ่านไปที่ถนนพหลโยธินค่ะแต่ว่าต่อมานะคะถนนเนี่ยก็มีการปรับปรุงค่ะทำให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่สามารถที่จะวิ่งผ่านไปยังถนนพหลโยธินเนี่ยไปตามถนนโรจนะตามที่ขออนุญาตไว้ได้ค่ะคุณสุนันท์ผู้ฟ้องคดีเนี่ยจึงมายื่นขอความประสงค์ค่ะต่อสำนักงานขนส่งจังหวัดค่ะโดยขอปรับปรุงเส้นทางการเดินรถเพื่อให้มีความเหมาะสมกับการปรับปรุงถนนนะคะโดยกำหนดให้เส้นทางเนี่ยไปตามถนนพหลโยธินค่ะเป็นระยะทาง5 กิโลเมตรแล้วก็ขอกลับเข้ามาในเส้นทางเดิมค่ะแล้วก็มีการขอเพิ่มจุดจอดรถอีก2แห่งด้วยค่ะและปัญหาเกิดตรงนี้ค่ะคุณสุนันท์
ค่ะ
ก็คือว่าในระหว่างการพิจารณาของผู้ฟ้องคดีนะคะก็พบว่ามีผู้ประกอบการอีกรายหนึ่งค่ะ สมมุติว่าเป็น บริษัทกเดินรถนะคะซึ่งผู้ประกอบการรายนี้เนี่ยได้รับอนุญาตนะคะในสายวังน้อยไปถึงนวนครเลยค่ะได้ยื่นหนังสือคัดค้านของผู้ฟ้องคดีค่ะว่าเส้นทางเดินรถที่ผู้ฟ้องคดีขอปรับปรุงเนี่ยทับซ้อนกับเส้นทางเดินรถของ กรณีผู้คัดค้านนะคะและนอกจากนี้เนี่ยผู้คัดค้านเนี่ยก็ได้ยื่นคำขอเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าขอขยายเส้นทางเดินรถของตนเองเนี่ยจากวังน้อยไปถึงนวนครนะคะขยายเป็น อุตสาหกรรมโรจนะไปถึงนวนครด้วยค่ะคุณสุนันท์ค่ะ
ค่ะค่ะหลายท่านที่ฟังอยู่คงอยากจะทราบนะคะว่าเอ๊ะแล้วหลักเกณฑ์การกำหนดเส้นทางการเดินรถโดยสารสาธารณะในแต่ละเส้นทางเนี่ยนะคะเขาพิจารณาจากองค์ประกอบอะไรยังไงกันบ้างเหรอคะ
ใช่ค่ะกรณีอย่างนี้นะคะก็จะต้องมีกฎหมายค่ะกำหนดหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการปฏิบัติเกี่ยวกับการกำหนดหรือว่าการปรับปรุงเส้นทางการเดินรถไว้นะคะโดยกรณีนี้เนี่ยจะออกโดยฝ่ายข้อกำหนดการขนส่งประจำกองวิชาการและวางแผนค่ะโดยกรมการขนส่งทางบกค่ะซึ่งกรณีนี้นะคะก็มีกำหนดไว้เลยค่ะว่าข้อมูลประกอบหลักเกณฑ์การกำหนดหรือว่าปรับปรุงเส้นทางนะคะจะต้องประกอบไปด้วยนะคะแผนที่รวมทางที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็จะมีแผนที่โดยสังเขปค่ะสภาพแล้วก็ระยะทางแล้วก็จะต้องระบุถึงปัญหาการทับซ้อนแล้วก็จำนวนรถที่เดินมีการเดินรถอยู่เดิมนะคะหรือว่าจะต้องมีการคำนึงถึงปริมาณผู้โดยสารแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ผลผลิตด้วยค่ะและการขนส่งในรูปแบบอื่นนะคะที่มีการเดินทางในเส้นทางเดียวกันค่ะโดยเฉพาะเรื่องการทับซ้อนกันของเส้นทางค่ะจะต้องมีการพิจารณาโดยละเอียดเลยค่ะว่ามีการทับซ้อนเส้นทางใดบ้างนะคะและในเส้นทางที่ทับซ้อนเนี่ยมีความยาวตลอดสายเท่าใดค่ะแล้วก็มีการทับซ้อนนะคะช่วงไหนถึงช่วงไหนค่ะเป็นระยะทางเท่าไหร่ค่ะแล้วก็จะต้องคำนึงถึงด้วยค่ะว่าการทับซ้อนเนี่ยไปทับซ้อนกับผู้ประกอบการรายใดค่ะแล้วก็จะต้องพิจารณาในส่วนที่สำคัญเลยนะคะคือกรณีที่จะเกิดข้อพิพาทระหว่างผู้ประกอบการขนส่งค่ะซึ่งโดยหลักการแล้วนะคะเส้นทางที่จะกำหนดหรือว่าปรับปรุงเนี่ยจริงๆเราไม่ควรจะทับซ้อนเส้นทางสายอื่นเลยค่ะถ้าเกิดว่าจำเป็นไม่สามารถที่จะหลีกได้ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้จริงๆนะคะคุณสุนันท์ก็เราก็จะต้องดูนะคะว่าจะไม่ให้มีการทับซ้อนในเส้นทางเดิมมากเกินไปค่ะโดยจะต้องคำนึงถึงสภาพข้อเท็จจริงนะคะของเส้นทางที่จะกำหนดหรือปรับปรุงด้วยค่ะรวมถึงผลกระทบต่อการลงทุนของผู้ประกอบการขนส่งรายเดิมและก็การแข่งขันในการเดินรถค่ะซึ่งกรณีนี้เนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยแก่ผู้โดยสารด้วยค่ะคุณสุนันท์
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วอย่างนี้เมื่อคณะกรรมการควบคุมการขนส่ง
ค่ะ
ทางบกพิจารณาคำขอของผู้ฟ้องคดีแล้วก็บริษัทกอเดินรถแล้วเนี่ยนะคะไม่ทราบว่าผลออกมาเป็นยังไงล่ะคะ
ค่ะกรณีนี้นะคะคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางนะคะก็ได้พิจารณาคำขอของผู้ฟ้องคดีค่ะแล้วก็พิจารณาคำขอของผู้คัดค้านไปในคราวเดียวกันเลยค่ะโดยใช้หลักเกณฑ์เดียวกันด้วยค่ะก็คือหลักเกณฑ์และก็วิธีการปฏิบัติเกี่ยวกับการกำหนดหรือว่าปรับปรุงเส้นทางเดินรถโดยสารประจำทางค่ะโดยกรณีนี้นะคะคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางค่ะก็มีการเสนอความเห็นของสำนักงานขนส่งจังหวัดค่ะที่มีการโน้ตมานะคะว่าเสนอความเห็นว่ากรณีนี้เนี่ยหากกำหนดให้เส้นทางเดินรถโดยสารประจำทางหมวด3ของบริษัทกเดินรถหรือผู้คัดค้านเนี่ยนะคะมีเส้นทางเดินรถจากอำเภอวังน้อยเนี่ยไปถึงสวนอุตสาหกรรมโรจนะแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ทับซ้อนกับเส้นทางการเดินรถโดยสารประจำทางของผู้ฟ้องคดีด้วยค่ะโดยกรณีนี้เนี่ยเป็นการทับซ้อนในระยะทางถึง13กิโลเมตรค่ะ ซึ่งกรณีนี้นะคะสำนักงานขนส่งจังหวัดเนี่ยก็ระบุไว้ว่าอาจจะก่อให้เกิดปัญหาการร้องเรียนได้ค่ะและปัจจุบันนะคะประชาชนเนี่ยที่ต้องการจะเดินทางจากอำเภอวังน้อยเนี่ยเพื่อไปยังสวนอุตสาหกรรมโรจนะนะคะสามารถใช้บริการรถโดยสารประจำทางหมวด 4 อยุธยาวังน้อยได้โดยตรงเลยค่ะ โดยหากให้รถโดยสารประจำทางนะคะหมวด 3 วังน้อยนวนครนะคะซึ่งจะต้องออกจากต้นทางอำเภอวังน้อยนะคะสวนอุตสาหกรรมโรจนะเนี่ยก็จะทำให้ผู้โดยสารเนี่ยที่ต้องการจะเดินทางไปยังปลายทางที่นวนครเนี่ยจะต้องเสียเวลาในการเดินทางมากยิ่งขึ้นค่ะเนื่องจากระยะทางที่ใช้ในการเดินทางเนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้จึงเห็นได้ว่าผู้โดยสารเนี่ยเป็นคนละกลุ่มกันนะคะ และเมื่อคณะกรรมการเนี่ยได้พิจารณาตามหลักเกณฑ์ประกอบกับข้อเท็จจริงแล้วนะคะก็มีมติค่ะเห็นชอบให้ปรับปรุงเส้นทางเดินรถโดยสารประจำทางของผู้ฟ้องคดีค่ะแล้วก็พิจารณาในส่วนของผู้คัดค้านนะคะโดยอนุมัติให้ปรับปรุงเส้นทางการเดินรถโดยสารประจำทางหมวด 3 ของบริษัทกเดินรถด้วยค่ะโดยกรณีนี้เนี่ยก็กำหนดให้มีประกาศปรับปรุงเส้นทางรถโดยสารหมวด 3 สายวังน้อยนวนครของบริษัทผู้คัดค้านนะคะเป็นสวนอุตสาหกรรมโรจนะนวนครตามที่ผู้คัดค้านได้ร้องขอค่ะแล้วก็ได้รับการอนุมัติโดยนายทะเบียนกลางค่ะให้มีการประกาศปรับปรุงเงื่อนไขการเดินรถโดยสารประจำทางได้ค่ะ ซึ่งกรณีนี้นะคะพอมีคำสั่งมาแบบนี้แล้วนะคะผู้ฟ้องคดีก็เห็นว่ามติของคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกที่ประกาศและก็ประกาศของนายทะเบียนนะคะที่อนุมัติให้ผู้คัดค้านเนี่ยปรับปรุงเส้นทางการเดินรถเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะโดยเห็นว่าการปรับปรุงเส้นทางการเดินรถให้ทับซ้อนกันเนี่ยอาจทำให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยจะต้องแบกรับค่าใช้จ่ายแล้วก็รายได้ลดลงค่ะผู้ฟ้องคดีเนี่ยจึงนำคดีมายื่นฟ้องต่อศาลค่ะเพื่อขอให้ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาเพิกถอนมติแล้วก็ประกาศดังกล่าวค่ะ
ค่ะคุณธรดีคะแล้วคณะกรรมการ ควบคุมการขนส่งทางบกกลางเนี่ยนะคะเขาได้มีการชี้แจงหรือว่าให้เหตุผลในการปรับปรุงการเดินรถในเส้นทางที่ว่านี้ไว้ยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะกรณีนี้นะคะก็มีการให้เหตุผลไว้อย่างนี้ค่ะว่าปัจจุบันนี้นะคะสวนอุตสาหกรรมโรจนะนะคะซึ่งเป็นแหล่งโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยแล้วก็มีโรงงานตั้งจำนวนมากเลยค่ะแล้วก็เป็นแหล่งชุมชนหนาแน่นเลยนะคะมีรถโดยสารประจำทางผ่านสวนอุตสาหกรรมโรจนะเพียงสายเดียวค่ะก็คือสายอยุธยาวังน้อยของผู้ฟ้องคดีค่ะดังนั้นเนี่ยการอนุญาตให้ปรับปรุงเส้นทางเดินรถประจำทางของผู้คัดค้านเนี่ยจากวังน้อยอนวนครนะคะเป็น สวนอุตสาหกรรมโรจนะนวนครเนี่ยจึงเป็นการเพิ่มทางเลือกให้แก่ผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางจากสวนอุตสาหกรรมโรจนะไปยังนวนครด้วยค่ะโดยกรณีนี้นะคะผู้โดยสารเนี่ยจะสามารถขึ้นรถได้เพียงต่อเดียวไม่ต้องไปต่อรถอีกเลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะรถโดยสารประจำทางที่ผู้คัดค้านเสนอมาใช้เนี่ยในการเดินทางเนี่ยก็เป็นรถโดยสารปรับอากาศค่ะโดยระบุให้มีจำนวนเพียง 2-3 คันแล้วก็เดินรถขั้นต่ำวันละ 6 เที่ยวค่ะซึ่งจะต่างกับรถของผู้ฟ้องคดีนะคะโดยรถของผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นรถโดยสารธรรมดาค่ะก็จะมีความแตกต่างกันเพื่อให้เป็นทางเลือกของผู้โดยสารค่ะคุณสุนันท์
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วหลังจากที่ศาลปกครองได้ฟังข้อเท็จจริงแล้วก็คำชี้แจงของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายแล้วเนี่ยนะคะมีคำวินิจฉัยออกมายังไงบ้างเหรอคะ
ค่ะกรณีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดนะคะก็ได้พิเคราะห์ทั้งข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายประกอบกันแล้วนะคะแล้วก็เห็นว่าการที่คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกนะคะอนุมัติให้มีการปรับปรุงเส้นทางการเดินรถโดยสารประจำทางหมวด 3 วังน้อยนวนครนะคะเป็นสวนอุตสาหกรรมโรจนนวนครตามที่ผู้คัดค้านร้องขอนะคะแม้ว่าจะมีการทับซ้อนเส้นทางเดินรถโดยสารประจำทางของผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นระยะทาง 13 กิโลเมตรนะคะแต่เมื่อพิจารณาแล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์แก่ประชาชนผู้ใช้บริการรถยนต์สาธารณะค่ะที่จะได้รับความสะดวกในการเดินทางไม่ต้องเสียเวลาในการต่อรถนะคะและก็ยังเป็นการเพิ่มทางเลือกให้แก่ประชาชนที่จะเลือกใช้บริการรถโดยสารปรับอากาศได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะแล้วก็ไม่มีข้อเท็จจริงนะคะปรากฏให้เห็นว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยแก่ผู้โดยสารค่ะ แล้วก็ในขณะที่ผู้ฟ้องคดีนะคะยื่นฟ้องคดีต่อศาลเนี่ยก็ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงค่ะว่ามีการร้องเรียนเกี่ยวกับการกำหนดเส้นทางการเดินรถโดยสารประจำทาง ทับซ้อนกันนะคะระหว่างการเดินรถของผู้ฟ้องคดีกับผู้คัดค้านค่ะตามที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเนี่ยได้มีข้อกังวลในรายงานความเห็นที่เสนอต่อคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางด้วยค่ะคุณสุนันท์
ค่ะค่ะเอ๊ะแล้วประเด็นเอ๊ะเดี๋ยวนะสัญญาณคุณธรดียังอยู่ไหมคะ คุณธรดีหลุดไปซะก่อนนะคะเดี๋ยวขอเวลาทีมงานดิฉันแป๊บหนึ่งนะคะมาดูข้อมูลที่ส่งเข้ามาหน้าจอก่อนนะย้ำเรื่องอุบัติเหตุนะคะคุณผู้ฟังท่านใดจะมุ่งหน้าประดิษฐ์มนูธรรมต้นชั่วโมงนะคะมีเพื่อนอาสาส่งข่าวกันมาว่าถ้ามาจากตลาดนัดเลียบด่วนก่อนจะถึงเกษตรนวมินทร์ไม่เยอะจะมีรถชนกันอยู่2คันรถเก๋งทั้งคู่เลยแล้วขวางเลนกลางนะคะท่านใดตามหลังอาจจะยังสะดุดอยู่ก็ทราบเป็นข้อมูลนะคะมีอีกท่านหนึ่งคุณจันดี นะคะส่งข้อความมาทางเพจนะคะบอกว่าขอบคุณครับที่ถ่ายทอดสิ่งดีๆนำเสนอให้ชาวบ้านได้รับรู้ข้อกฎหมายนะคะก็ขอบคุณเข้ามานะคะส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อนะคะสัญญาณมาแล้วนะคะคุณธรดีคะ นะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขออนุญาตต่อเลยนะคะเมื่อสักครู่
ได้เลยค่ะ
ยังสงสัยประเด็นที่ว่าแล้วที่ผู้ฟ้องคดีเขาอ้างว่าการปรับปรุงเส้นทางเดินรถที่ทับซ้อนเนี่ยนะคะทำให้เขาทั้งแบกรับภาระค่าใช้จ่ายรายได้ก็ลดลงศาลมีความเห็นในประเด็นนี้ยังไงบ้างเหรอคะ
ค่ะ ค่ะกรณีนี้เลยนะคะศาลปกครองสูงสุดนะคะได้พิจารณาว่า เมื่อเปรียบเทียบผลประโยชน์ของประชาชนโดยส่วนรวมนะคะอันเป็นประโยชน์สาธารณะกับผลกระทบต่อรายได้ของการเดินรถในเส้นทางที่ทับซ้อนกันบางส่วนของผู้ฟ้องคดีกับบริษัทกเดินรถหรือว่าผู้คัดค้านในเคสนี้นะคะต้องถือว่ามติและก็ประกาศของคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกค่ะที่เป็นข้อพิพาทในคดีนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมในการจัดให้มีบริการสาธารณะในเรื่องการจัดบริการรถโดยสารสาธารณะให้แก่ประชาชนอย่างเพียงพอค่ะแล้วก็เป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็วให้ประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะรวมถึงการเข้าถึงบริการสาธารณะได้อย่างทั่วถึงค่ะกรณีนี้เนี่ยถือเป็นจุดประสงค์หลักของการจัดทำบริการสาธารณะของกรมการขนส่งทางบกเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยมติของคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางนะคะจึงเป็นมติที่ชอบด้วยกฎหมายค่ะแล้วก็ประกาศนะคะการปรับปรุงเส้นทางสำหรับการขนส่งประจำทางด้วยรถโดยสารหมวด3จากสายวังน้อยนวนครเป็นสวนอุตสาหกรรมโรจนะถึงนวนครเนี่ยก็จะเป็นประกาศที่ชอบด้วยกฎหมายเช่นกันค่ะคดีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดเนี่ยจึงพิพากษายกฟ้องค่ะคุณสุนันท์ คดีนี้นะคะเป็นคำพิพากษามาจากศาลปกครองสูงสุดที่อ 706/2561 ค่ะคุณสุนันท์
ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองนะคะแต่ก่อนจะลากันเนี่ยคุณธนดีมีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมกันอีกสักหน่อยไหมคะ
ค่ะจากกรณีนี้นะคะก็อยากจะฝากไว้สักเล็กน้อยนะคะว่าจากคำพิพากษาในคดีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าศาลปกครองสูงสุดนะคะได้นำหลักกฎหมายทั่วไปในการปกครองนะคะมาวินิจฉัยข้อพิพาทคดีนี้ค่ะก็คือหลักความได้สัดส่วนค่ะคุณสุนันท์ซึ่งหลักนี้นะคะเป็นหลักกฎหมายที่ควบคุมการใช้อำนาจของฝ่ายปกครองค่ะไม่ให้ใช้อำนาจตามอำเภอใจในกรณีที่มีกฎหมายให้อำนาจหรือว่าเป็นกรณีที่กฎหมายให้อำนาจดุลพินิจแก่ฝ่ายปกครองค่ะก็คือหน่วยงานของรัฐหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเลือกที่จะตัดสินใจในทางเลือกที่จะทำให้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กฎหมายต้องการค่ะซึ่งคดีนี้นะคะการที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับบริการขนส่งสาธารณะอย่างเพียงพอนะคะต่อความต้องการแล้วก็ความสะดวกรวดเร็วเนี่ยโดยคำนึงถึงประโยชน์สาธารณะที่จะได้รับนะคะแล้วก็ความเสียหายหรือผลกระทบต่อเอกชนที่เกี่ยวข้องเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเลือกทางที่เกิดประโยชน์สาธารณะมากกว่าค่ะเมื่อเปรียบเทียบกับความเสียหายของเอกชนค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะหากทางเลือกที่จำเป็นจะต้องเลือกเนี่ยทำให้เอกชนเนี่ยได้รับความเสียหายเกินสมควรเนี่ยเอกชนก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าเสียหายจากการกระทำดังกล่าวได้เช่นกันค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองคุณธัญรดีฟูกลิ่นสละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง